สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะพามารับของฟรีชิ้นนี้เลยค่ะ จะเป็นกลองชุดนะคะของ The Chainsmokers ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าวิธีการรับทำยังไงค่ะ อันดับแรกเลยนะคะทุกคนให้ทุกคนไปที่แมปนี้เลยค่ะ The Chainsmokers Concert Experience นะคะ ยังไงเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้นะคะ พอทุกคนเข้ามานะคะ ด้านบนของจอค่ะ จะมีตัวเลขนับถอยหลังอยู่นะคะ ให้ทุกคนรอค่ะ จนกว่าคอนเสิร์ตจะเริ่มนะคะ พอคอนเสิร์ตเริ่มแล้วนะคะ สิ่งที่ทุกคนต้องทำนะคะ คือเก็บตัวอักษรค่ะ จะมีตัวอักษรอยู่ด้านซ้ายนะคะ ให้เราเก็บให้ครบค่ะ โดยตัวอักษรที่เราจะต้องเก็บนะคะ จะอยู่ในแต่ละเพลงค่ะ ซึ่งจะมีฉากแตกต่างกันไปนะคะสำหรับฉากนี้นะคะ ก็จะมีตัว S กับตัว O ให้เราเก็บค่ะ สามารถดูได้ตามคลิปเลยนะคะสำหรับฉากที่ 2 นี้นะคะ เราจะต้องบินผ่านวงกลมค่ะ โดยจะมีตัวเลขกำหนดอยู่ที่ด้านล่างนะคะ เพื่อให้เก็บตัว F ได้ค่ะ ถ้าเราบินผ่านวงกลมนะคะจำนวน 10 วงค่ะ เราก็จะได้ตัว F มาค่ะ ฉากต่อมานะคะจะเป็นฉากใต้น้ำค่ะ เราจะต้องเก็บตัว A กับตัว R นะคะ โดยตัว R นะคะจะอยู่ในกล่องค่ะ เราจะต้องหากุญแจก่อนนะคะ แล้วก็ไปเปิดกล่องค่ะสำหรับฉากนี้นะคะจะมี 2 ตัวให้เราเก็บค่ะ คือ S กับ O นะคะ สามารถเก็บตามคลิปได้เลยค่ะสำหรับฉากนี้นะคะ เราจะต้องเก็บตัวโน้ตค่ะ ให้ครบจำนวน 50 ตัวนะคะ เราก็จะได้ตัว G มาค่ะสำหรับฉากนี้นะคะ ง่ายมากเลยค่ะ กระโดดลงมานะคะ ก็เจอตัว O เลยค่ะ แล้วนี่ก็คือฉากสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคน ทุกคนจะต้องเก็บ 2 ตัวสุดท้ายค่ะ คือ O กับ D นะคะ สามารถเก็บตามนี้ได้เลยค่ะ พอเราเก็บแล้วนะคะ ก็จะได้แบชมาด้านขวาล่างค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลองใส่กันเลยนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนใส่ออกมาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นกลองชุดนะคะ มีคำว่า The Chainsmokers อยู่ข้างหน้าค่ะสำหรับเรานะคะ เราว่าของชิ้นนี้เท่มากๆเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปรับกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ วิธีการรับของฟรีก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย